วันนี้นะผมจะมาบอกในสิ่งที่ถ้าให้เปรียบหรือจัดอันดับเป็นสิ่งที่น่ากลัวอันดับแรกเลยในส่วนของการจัดฮวงจุ้ยนะก็คือในส่วนของเรื่องทิศอสูรนั่นเอง หลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่ายังไม่รู้จักกับคำว่าทิศอสูรว่ามันคืออะไร และความน่ากลัวหรือความร้ายกาจของมันเนี่ยมันน่ากลัวระดับไหนกันแน่นะ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ สิ่งที่คุณกลัวเป็นอันดับต้นๆเลยคืออะไรฮะมักจะหนีกันไม่พ้นในส่วนของเรื่องทางสามแพร่งไม่ก็ถนนพุ่งชน พวกนี้นะบอกได้เลยว่ามันเป็นฮวงจุ้ยที่สามารถพลิกได้ ถ้าคุณเล่นฮวงจุ้ยคุณจัดสรรฮวงจุ้ยเป็นคุณ control ฮวงจุ้ยเป็น พวกทางสามแพร่งนี้เปรียบเสมือนขนมหวานสำหรับคุณเลย แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณไม่สามารถจะไปเผชิญหน้า ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนพวกให้มันมาเป็นมิตรกับเราได้เลย สิ่งนั้นก็คือเรื่องของทิศอสูรนั่นเอง ทิศอสูรคืออะไร ถ้าผมบอกคำว่าปีชง หลายคนคนจะรู้จักอยู่แล้วว่าปีชงคืออะไร คนก็จะเรียกปีชง ทิศอสูรก็คือปีชงของตัวบ้านนั่นเอง ถือเป็นปีที่ดวงของบ้านเนี่ยมีความเปราะบาง ทิศอสูรเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุด และเป็นสิ่งที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลย นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ที่บ้านของคุณเข้าในส่วนของปีทิศอสูร สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคืออยู่นิ่งๆนะห้ามไปยุ่งอะไรกับมันเลย ซึ่งกฎของทิศอสูรมีอะไรบ้างคือหนึ่งเลยคือห้ามสร้าง ห้ามซื้อ ห้ามจอง ห้ามต่อเติมตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน อาคารพาณิชย์ ร้านค้าหรือโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามเด็ดขาด และต่อมาในส่วนของทิศอสูรคือ ห้ามเปิดกิจการ ห้ามแต่งงาน ห้ามขึ้นบ้านใหม่ หรือง่ายๆนะถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวบ้านแล้ว ถ้าในปีปีนั้นสถานที่นั้นๆ เรียกว่าทิศอสูรนั่นหมายความว่าคุณต้องอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆกับมันเลย ห้ามไปยุ่งกับมันเด็ดขาด
แล้ว
ทิศอสูรดูอย่างไร
แล้ว
ในส่วนของการดูเรื่องทิศอสูรว่าบ้านแต่ละบ้านเนี่ยบ้านหลังไหนติดทิศอสูรบ้างในปีนั้นๆ ให้ดูจากทิศหลังบ้านนะ ในส่วนนี้ผมจะให้แยกออกมาเป็นแค่ 4 ทิศเท่านั้น เหนือใต้ออกแล้วก็ตกไม่มีเฉียง เพราะฉะนั้นบ้านที่หลังอิงทิศนั้นๆ ในปีนั้นๆ ติดทิศอสูรเมื่อไหร่ที่บ้านคุณติดทิศอสูรห้ามทำอะไรเด็ดขาดควรอยู่นิ่งๆเลย ใครที่บอกเฮ้ยปีนี้เราไม่ได้ติดทิศอสูรอย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะคำว่าทิศอสูรคุณเจอกันแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเจอปีไหนแค่นั้นเองมันจะหมุนเวียนสลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเรียกว่าทิศอสูรเนี่ย4 ปีเจอกัน1ครั้ง ถ้าปีชง3 ปีเจอกัน1ครั้ง ส่วนนี้อย่าชะล่าใจคุณต้องคำนวณให้ดี เพราะส่วนนี้ถ้าคุณรู้จักคำว่าทิศอสูรมันช่วยให้คุณมีชีวิตที่ราบรื่นมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณคิดจะซื้อบ้านคุณคิดจะสร้างบ้าน แล้วบ้านที่คุณจะซื้อบ้านที่คุณจะสร้างเนี่ยตกทิศอสูรในปีที่คุณตั้งใจหรือเปล่า ตั้งใจจะซื้อหรือเปล่า ตั้งใจจะสร้างหรือเปล่า ถ้าใช่การที่คุณรู้เรื่องทิศอสูรจะช่วยให้คุณ1คือชะลอ 2คือถ้าไม่ชะลอคุณก็ซื้อหรือสร้างให้เสร็จก่อนเข้าปีทิศอสูรนั่นเอง เพราะอะไรนะเพราะอย่างที่บอกตอนต้นนะว่าเรื่องของทิศอสูรเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วในเรื่องของฮวงจุ้ย เพราะผลเสียที่เกิดขึ้นกับคุณนะ บอกได้เลยว่าเป็นไปได้แทบทุกอย่าง ไม่สามารถบอกได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มันอยู่ที่ณจังหวะนั้นที่คุณทำมันพลาดไปเนี่ย ดวงคุณปัจจัยอื่นรอบตัวเนี่ยกำลังส่งผลอะไรกับตัวคุณอยู่ ซึ่งบอกได้เลยว่าอย่าไปลองของกับมันเลย เพราะผลเสียที่ผมเจอหนักที่สุดคือจากโลกนี้ไปเลยนะกับเรื่องของทิศอสูรนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมแนะนำให้คุณแชร์เก็บไว้เลยนะในส่วนของเรื่องทิศอสูรก็เป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วในเรื่องของฮวงจุ้ยที่ผมพร่ำบอกมาหลายๆปี ไม่เคยมีใครรู้จักก็มาเพิ่งรู้จักจากผมเนี่ยเรื่องทิศอสูรเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นะกับกฎของเรื่องทิศอสูรที่บอกได้เลยว่ามันอันตรายที่สุดแล้วในส่วนของการเล่นฮวงจุ้ยเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้และก็ต้องเลี่ยงให้เป็นนะ มันไม่มีอะไรที่จะมาแก้ให้มันผลร้ายเหลือศูนย์ได้เลย